ภาพนี้เป็นหลักฐานสำคัญที่ตำรวจใช้ในการตามจับนะครับเพราะว่าก่อเหตุตั้งแต่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม เป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อำเภอบางละมุงของชลบุรีแล้วหลังจากนั้น สิบ วันตำรวจก็ตามจนจับคนร้ายได้ทั้งหมด สี่ คน มีนายเพียรนายบุญมีนายคมสันนายตั้มนะครับอายุน้อยสุด ยี่สิบห้า ปีแก่สุดก็คือ สี่สิบสาม ปีทั้ง สี่ คนนี้ถูกจับพร้อมกับของกลางเจอของกลางสายไฟ แล้วก็ซาเล้งที่ใช้นะครับแล้วก็นอกจากนี้เจอไอซ์ยาบ้าอุปกรณ์การเสพแล้วก็อาวุธปืนด้วยนะครับทั้งหมดเนี่ย ไปซ่อนตัวในบ้านร้างแต่สุดท้ายก็ไม่รอดคือตำรวจบอกว่า คนร้ายกลุ่มนี้ได้ข้อมูล เกี่ยวกับบ้านเป้าหมายเนี่ยจากผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเป็นแฟนของหนึ่งในกลุ่มคนร้ายนี่แหละที่ชื่อนกนะครับนางสาวนกเนี่ยเป็นคนงานปูกระเบื้องเวลาไปปูกระเบื้องที่หมู่บ้านไหนจะคอยสังเกตสังกาว่าเอ้ยบ้านตรงนี้เหมาะกับการมาลักทรัพย์มาลักตัดสายไฟทำไมน่ากลัวจังเลยอ่ะแล้วก็จะเลือกบ้านที่เจ้าของเขาไม่ค่อยอยู่นะครับหรือว่าอยู่ตามมุมอับต่างๆแล้วพอผู้หญิงคนนี้นางสาวนกเนี่ย เลือกมาแล้วเล็งมาแล้วก็จะมาบอกแก๊งนี้ทั้งสี่คนต่อว่าไปสิบ้านหลังนี้น่าจะขโมยของได้ง่ายเห็นว่าทำมาแล้วหลายครั้งหลายหมู่บ้านนะครับแล้วพวกของที่ขโมยมาก็จะเอาไปขายแล้วเอาเงินเนี่ยไปซื้อไอซ์กับยาบ้ามาเสพนะครับเพราะฉะนั้นจับสี่คนนี้ได้แล้วนางสาวนกตัวดีคนชี้เป้าเดี๋ยวจะถูกจับเป็นคนต่อไปนะครับพอตำรวจขยายผลปุ๊บสุดท้ายไปจับมาได้เพิ่มอีกสามคน สามคนที่เพิ่งจับมาล่าสุดก็คือคนที่เอายาไอซ์กับยาบ้ามาขายให้กับสี่คนร้ายแก๊งก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็เห็นว่าสามคนที่ถูกจับล่าสุดเป็นเครือข่ายค้ายาเสพติดในพื้นที่ด้วยนะครับ
โอ้โฮ
แหมเขาจ้างมาทำงานนะมาปูกระเบื้องสุดท้ายกลายเป็นว่ามาทำหน้าที่เล็งเล็งเป้าบ้านหลังไหนน่าขโมยบ้างแต่ว่าต้องฝากเจ้าของบ้านด้วย
เออ ครับ ครับ
นะครับยังไงก็ล็อกบ้านติดวงจรปิดเหล่านี้ให้เรียบร้อยให้ดี
อืม
นะครับถ้าถ้าทำได้ก็คือหาคนมาเฝ้าบ้านแต่บ้านไหนถ้าไม่มีคนก็ต้องระวังนะฮะ
ครับ อื้อฮือ <chuckles>
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ